ครับก็กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ จริงๆแล้วทริปนี้ผมต้องอยู่ที่เขื่อน สามวันสองคืน ที่หมายข้างแพฝรั่ง เขื่อนแม่งัดนะครับ หมายของลุงอินหรือไตอินนะฮะ ลงเรือตั้งแต่ หกโมงเช้านะครับ อ่า ด่านตรงประตูเขื่อนอุทยานแห่งชาติศรีลานนาเนี่ยมันจะเปิดตอน หกโมงเช้านะครับ ขนของลงเรือแล้วก็ อ่า เข้าไปที่หมายนี่ก็ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะ ไปถึงที่หมายก็ประมาณสักเจ็ดโมงละ เอาข้าวของลงเก็บเตรียมอุปกรณ์นะครับ คันเบ็ดรอกตกปลานะครับ เซตอุปกรณ์ เตรียมตัวก็กว่าจะลงเบ็ดได้ก็แปดโมงนะฮะ ก็รอทั้งวันนะครับ ไม่มีอะไรมาแตะเลยจนกระทั่งตกเย็นนะครับ เย็นๆหลังทานข้าวเที่ยงเสร็จก็มานอนที่เปลผูกเปลนอน เต็นท์ก็กางไว้นะครับ แต่ผูกเปลนอน อากาศดี ลม ลมหนาวเริ่มมา อ่า จันทร์เกือบเต็มดวงแล้ว ก็นอนเล่นมือถือไป เผลองีบหลับไปนะครับ สักแป๊บหนึ่งครับ เสียงรอกลั่น แล้วก็เสียงสัญญาณดัง
มามามาเถอะมาเถอะ
อ่าก็ตามนี้เลยฮะ พอเสียงรอกลั่นนะครับ โคมไฟก็หาไม่เจอ
ดีนะข้างล่างโล่ง
รองเท้าก็หาไม่เจอก็วิ่งไปหา
โอ้น่าจะยี่สกใหญ่ละ ยี่สกใหญ่แล้วแบบเนี้ย
คันเบ็ดแล้วก็อัดแบบมืดๆอย่างนั้นนะฮะ โอ้ วุ่นวายรุงรังพันกันไปหมดเลยฮะ
ไซส์สิบเลยสิบกว่าๆด้วยโอ้โหยี่สกใหญ่โอ้โหโอ้โหสิบกว่าเลยอัดในความมืดนะตัวนี้น่าจะมีสักผมว่าน่าจะมีสิบห้าเลยนะครับโคตรใหญ่โคตรใหญ่เลยสุดๆ
อ่า พอรุ่งเช้าก็ออกมา
โอเค โอ้
กะจะชั่งปลานะครับ
มาดูของใหญ่กันนะครับ
ด้วยโบกากริปนะครับ
ตัวเดียวจบเลย
ดูคร่าวๆว่ามันจะหนักประมาณเท่าไหร่อันนี้ส่วนตัวอยากรู้นะฮะ
ไม่อยู่แล้ว นอนคืนเดียวพอนะครับจริงจะนอนสองคืนออกพรุ่งนี้เย็น
ก็เอาตามนั้นแหละ รอดูกัน
ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงเช้าเก็บของเสร็จหมดแล้วกลับดีกว่า
ยี่สกตัวนี้มันอ้วนมากเลยนะครับ ผมกะคร่าวๆนี้น่าจะสักสิบสี่สิบห้าแล้วนะฮะ อ่า ก็โดยสายตาก็ไม่ได้แม่นสักเท่าไหร่นะฮะ
ต้องมีอะสิบเอ็ดสิบสองใหญ่มากครับอ้วนตากเลยกินสองทุ่ม
อ่า แต่พอได้ลองยกยกดูนะฮะ
โอ้ยหนัก
ก็กะประมาณคร่าวๆ โอ้โห ถือว่า
เก็บของนะครับ
ถือว่าแม่นพอสมควรนะฮะ กับน้ำหนักปลาตัวนี้
กลับบ้านกัน จะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวชั่งด่วน คร่าวๆจากโบกากริป คร่าวๆนะครับ กี่ปอนด์ อ่า อุ้ย ยี่สิบสามปอนด์ อุ้ยยี่สิบสี่ปอนด์ โอ้โห เนี่ย ตัวนี้ ยี่สิบสี่ปอนด์ เดี๋ยวค่อยมาบวกลบคูณหารเอา ว่ากี่กิโล น่าจะราวๆสัก ยี่สิบสี่ก็ กี่ปอนด์นะกิโลอะ สิบ สิบสอง สิบเอ็ดโลกว่าๆประมาณสิบเอ็ดกิโลนะฮะ
ก็คำนวณคณิตศาสตร์ก็ยังพอได้อยู่นะครับ กลับมา ชั่งที่บ้านนะครับ แล้วก็คำนวณดู ยี่สิบสี่จุดห้า ปอนด์ก็ราวๆ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ โอ้โห ถือว่าแม่นพอสมควร อ่า วิชาคณิตศาสตร์ก็ยังพอได้อยู่นะฮะ เออ ตัวนี้อ้วนตักเลย นี่เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ผมตกได้ที่หมายนี้นะฮะ เออ สุดยอด ครับ ก็ตามนี้นะครับ ทริปนี้พอได้ปลาแล้วก็คิดถึงบ้านละ ก็เก็บข้าวเก็บของตั้งแต่เช้าแล้วก็
ไหมครับ
ออกเลยนะครับ ไม่อยู่ต่อ จริงๆต้องอยู่ต่ออีกคืนหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งนะฮะ อ่ะ ออกเลยแล้วกัน
สุดๆ
ครับ ก็ออกจากหมายถึงท่าเรือราวๆ สี่โมงเย็น แล้วก็กลับบ้าน ถึงแม่ริมก็ ห้าโมงกว่าๆ โอ้ satisfy นะครับ ทริปนี้ก็จบลงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมทริปหน้ากัน